สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาจีนจากเมนูต่างๆนะคะ ในร้านกาแฟ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านกาแฟนะคะคำว่าร้านกาแฟภาษาจีนใช้คำว่า 咖啡廳 นะคะ แล้วคำว่ากาแฟนะก็คือ 咖啡 นั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่เมนูแรกนะ เขาพูดถึง Espresso นะคะ หรือกาแฟดำภาษาจีนใช้คำว่า 黑咖啡 黑 มาจาก 黑色 ที่แปลว่าสีดำ เรามาดูกันต่อนะคะ ต่อด้วย Americano นะ Americano หรือว่าเป็นกาแฟแบบอเมริกาใช่ไหมคะ ภาษาจีนใช้คำว่า 美式咖啡美 มาจาก 美国 ที่แปลว่าประเทศอเมริกา แล้วก็ 式 แปลว่าแบบนะ 咖啡 คือกาแฟนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาต่อกันด้วยคาเฟลาเต้แล้วกันนะคะคำว่าคาเฟลาเต้นะ ภาษาจีนใช้คำว่า 拿铁 นะคะ เป็นคำทับศัพท์ไปเลยนะ แล้วก็คำว่าชานะคะ เราจะเรียกว่า 茶 เรามาดูกันนะคะว่ามีชาประเภทอะไรบ้างนะ ชาที่หนึ่งนะคะ เขามีมัทฉะนะ เรียกว่า 抹茶 นะคะ เป็นคำทับศัพท์เหมือนกัน ต่อมานะคะ ชาเขียวใช้คำว่า 綠茶 นะ ต่อมานะคะก็คือชาไทยนะ หรือไทย milk tea นะคะ ไทยก็คือ 泰式 แล้วก็ milk tea นะ หรือชานมใช้คำว่า 奶茶 奶 มาจาก 牛奶 ที่แปลว่านมวัวนะคะ ต่อมานะเป็น honey lemon tea นะคะ honey ก็คือน้ำผึ้งใช้คำว่า 蜂蜜 นะ แล้วก็ lemon นะคะ lemon เนี่ยจริงๆนะเรียกว่า หลายหมูก็ได้นะคะ เรียกว่าหลิงหมง จริงๆแล้วเนี่ยหลายหมูคือมะนาวแบบบ้านเรานะ ลูกกลมๆเขียวๆนะคะ แล้วก็หลิงหมงเนี่ยจะเป็นลูกสีเหลืองๆนะ ต่อมานะคะ แอปเปิลนะ ชาแอปเปิลคำว่าแอปเปิลก็คือ 苹果 นั่นเองนะคะ 苹果茶 แล้วก็คำว่าพีชนะคะ เรียกว่า 桃子 นะ 桃子茶 ชาพีชค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่เมนูของกินกันบ้างนะคะ เมื่อกี้เราดูเครื่องดื่ม 饮料 ไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูของกิน 吃的 อย่างแรกนะคะ เขาจะเริ่มที่ toast นะ หรือขนมปังปิ้งนะคะ ภาษาจีนใช้คำว่า 吐司 นะ ก็คือทับศัพท์มาจาก toast ภาษาอังกฤษเหมือนกันนะคะ ใน toast ก็จะมีอะไรบ้างนะ เช่นคำว่าเนยนะคะ butter นะ ใช้คำว่า 奶油 นะ ต่อมานะคะ หรือจะเติมพวกนมข้นหวานนะคะ ใช้คำว่า 煉乳 นะ แล้วก็อาจจะมีเติมน้ำตาลก็ได้ใช่ไหมคะ เรียกว่า 糖 นะ แล้วก็อาจจะมีเติมเอ่อช็อกโกแลตก็ได้ใช่ไหมช็อกโกแลตนะคะ ก็คือ 巧克力 และถ้ากินกับไอศกรีมนะคะ เขาเรียกว่า 冰淇淋 นะ ต่อมานะคะเรามาดูที่ main course กันบ้างนะคะ อาหารหลักนะ ก็จะมีพวกสเต็กนะคะ เขาเรียกว่าถ้าเป็นสเต็กหมูก็คือ 猪排 นะคะ ถ้าเป็นสเต็กวัวก็คือ 牛排 นะ แล้วก็ต่อมาเรามาดูที่พวกเป็นอาหารทานเล่นกันบ้างนะคะ ถ้าเป็นพวกไข่ต่างๆ ก็จะเรียกว่า 蛋 นะ มาจาก 鸡蛋 ที่แปลว่าไข่ไก่นั่นเองค่ะ เอานะวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ ยังไงก็ไปฝึกคำที่เราเรียนมาวันนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย。